เอ้า สวัสดีครับและกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และใช่แล้วครับ มีของใหม่มาอีกแล้วชุด Lighting Nebula ชุดที่ผมรอคอยมาแสนนานเพราะมันสวยมากนะ ถึงแม้ว่าในเกมมันอาจจะไม่ได้ดูอลังการเหมือนอย่างที่ผมคาดเอาไว้ก็เถอะ แต่โดยรวมคือมันก็เป็นชุดที่สวยล่ะ ใช่ สวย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 หมวกกันน็อกก็ เด้สวยดี ปืน สวยอยู่แล้ว แต่ทำไมมันดูสั้นกว่าเดิมวะ หรือผมคิดไปเองวะเนี่ยอุ้ย เหมือนคริสตัลเลยดูดิ ว้าว สวยมาก เอ เค ชอบอยู่แล้วนะ ชุดไม่รู้ชุดมันก็อยากได้อะนะ แต่แบบมันไม่ได้รู้สึกอลังการเหมือนที่คาดเอาไว้ ย้ำว่าที่คาดเอาไว้นะครับ แต่แต่ปืนนี่คือ เฮ้ย สวยอะ <laughs> อย่าบอกว่าจะมาหมดตู้ แย่ละกิเลสอ่าที่เหลือก็ของเดิมๆนะครับ เดิมๆไม่มีอะไรมากมาย เปิดประเดิมด้วยสิบครับ แบบทีเผลอไปเลย ซึ่งก็คือได้เศษตัว ก็เริ่มปกติอะนะ ปกติปกติ ไปสุ่มกันเลยละกัน อ๋อใช่ สำหรับตัวรถนะฮะ อ่า น่าจะมีคนจองแล้วนะสำหรับตัวรถคอนดิเซกแต่ยังมีชุดฟาโรห์อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้นะ เพราะยังไงผมก็ไม่โกงอยู่แล้วแหละ ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องโกงอะนะ ฮูรุฮูรุ สองรอบแรกไม่ได้อะไรเลยนะครับ ของโอ้ เอ้ยไม่ได้บอกว่าของชมพูมันซ้ำบ่อยอยู่แล้วนี่ใช่ไหมในกล่องเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดของชมพูมันเกลื่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปดีใจกับมันหรอก ถ้าอยากจะดีใจควรดีใจกับของแดงชิ้นไหนก็ได้ดีกว่า และเท่าที่รู้สึกนะตอนนี้นะฮะ เงียบกริบเลยแม่งเอ้ย หมดไปแล้ว สี่สิบ รอบหรือประมาณ สองพัน กว่า ยู ซี นะครับ ยังไม่ได้อะไรเลย What the fuck โอ้โห โอ้โห ที่ห้อยมาสองอันโอ้โห รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอะ รู้สึกมวนมวนท้องแล้วนั่นเองนะ โอ้โห เอ เค สี่ชิ้นเลยเหรอหกชิ้นเพื่อที่จะเอาสองโอ้โห แพงกว่ากล่องก่อนหน้านี้อีกนะ อันนี้คือ rate up เลยเนี่ยการันตีมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อ้าว แล้วซีริอีกเครื่องเด้งขึ้นเฉย โอเค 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 มาช้าแต่มานะ <sighs> มาก็ช้า ปืนก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย แต่เดี๋ยวเสร็จตัว skip สักรอบเลยนะที่เผลอไป แปะเรีย โมโหแล้วนะ skip เอื้อแตกโมโหแล้วนะ skip แตก โมโหแล้วนะ skip แตกโอเคพอก่อนใจเย็น และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop dot com นะครับ โอ้ จุกๆกันไปเลยทีเดียว เอ้า ในหัว อันอันโอเค อันนี้มันลึกแหละ มันก็ แต่ได้หัว โอเค โอเค แต่ถามว่าคุ้มไหมกับการที่เราเสียไปประมาณ หกพัน อ่า คุ้มไหม เพื่อนๆว่าคุ้มไหม คุ้มหรือเปล่า คุ้มก็ได้มั้ง คือตอนนี้ผมมีสามนะ แล้วมันคืออยู่ๆระหว่างกลางระหว่างตัว เอ เค ที่ผมน่าจะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว หรือจะแลก วี เอส เอส ดี เพื่อนๆคิดว่าไง หรือว่าเอาทั้งสองกระบอก <laughs> นี่ไงโลภอีกแล้วไงเราอะโลภโลภเก่งโลภเก่ง เฮ้ยแต่ emote เท่นะ emote โคตรเท่เลย เอา วี เอส เอส เฉยๆ แล้วก็เอา emote ดี หรือว่าไปแลกเอา เอ เค เลย หรือว่าสองกระบอกดีวะ เพราะล่าสุดคือที่กล่องเกาะอันก่อนหน้านี้คือผมแลกทั้งสองกระบอกนะ เพื่อนๆไม่ทราบผมแลกทั้งเอ่อ ดี บี เอส แล้วก็ตัวปืนอีกกระบอกหนึ่งเนาะ ให้เพื่อนๆช่วยตัดสินเลยกัน เหมือนเดิมเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆช่วยตัดสิน ส่วนไอ้รถคันนี้ผมยังไม่ได้ไปสุ่มต่อนะ แต่ว่าผมรับจองแล้วนะครับ ถ้าเกิดหลุดจองก็คือผมก็ปล่อยคนถัดไปเลยนะ ก็ก็ลองทักมาก่อนได้นะครับเผื่อหลุดจองนะ เช่นเดียวกับทางด้านของชุดฟาโรห์ผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดสนใจจริงๆ ก็สามารถทักมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถือว่าเป็นการสุ่มแบบหอมปากหอมคอไปนะครับ และเดี๋ยวจะมี spoil มาอีกนะ สำหรับตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวว่ากันอีกทีใน spoil แล้วกัน ไปแล้ว เจอกัน